ถามหน่อยในช่วงโควิดนี่ใช้วันกี่บาท
ไม่ได้ใช้ตังค์เพราะเราใช้ทรัพยากรที่เราผลิตได้ในบ้านทำบ้านให้สามารถผลิตอาหารได้ผลิตน้ำได้ทำไฟฟ้าด้วย
วันนี้นะครับผมมาที่บ้านเพื่อนนะครับ ซึ่งเพื่อนเนี่ยเพิ่งออก เอ็ม จี แซด เอส มานะฮะตัว EV นะไฟฟ้าแล้วก็เอามาติดโซล่าเซลล์ในบ้านนะครับ เพราะว่าช่วยลดค่าไฟเนาะเพราะเพื่อนตั้งใจว่าจะลดทั้งค่าน้ำมัน แล้วก็ค่าไฟในบ้านด้วย ต้องบอกว่าเพื่อนผมนี้นี่เป็นเพื่อนสมัยปวชเลยนะอ่าแล้วก็เรียนปตรีมาด้วยกันคือเพื่อนจะเป็นแบบแนววิศวะนะฮะแล้วก็แบบมีไอเดียมีความคิดแบบคิดอะไรล้ำมากนะฮะก็เลยแบบอยากจะพามาเดินบ้านเขานะครับ นี่ไม่ได้เจอกันตั้งนานนะไปนัดเว้ย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยดีครับ ไม่เจอมึงนานมากเลยอะ
นานมาก
อ้วนท้วนสมบูรณ์มากเลยสัตว์
โอ้โหนี่จะคลอดแล้ว
จะคลอดแล้วคลอดแทนเมียแล้วนะฮะเป็นไงมาไงถึงอยู่ๆแบบว่ามาทำบ้านแล้วมาติดโซล่าเซลล์ใช้รถยนต์ไฟฟ้าอยากให้เล่าให้ฟังนิดนึง
คืออย่างนี้จริงๆเป็นคนชอบดูหนังอะเนาะแล้วก็จะมีรายการสารคดีทาง Discovery หลายรายการเลยซึ่งจะเป็นเกี่ยวกับคนที่เตรียมพร้อม
อ่า อ่า ค่ะ
กลุ่มคนพวกนี้เขาเรียกว่า prepper คือพวก prepper เนี่ยจะเป็นคนที่กลัววันสิ้นโลก
ต่อต่อ อ่า
อ่ามีรายการ Doomsday Prepper
อ่าอ่าอ่า
อ่าเราก็ชอบอะเนาะแต่ส่วนหนึ่งเราก็คิดว่าอันนี้ก็เป็นปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้วย
เออ อ่า
คือเราต้องพึ่งพาตนเองให้ได้เราก็มองว่าถ้าเกิดเหตุภัยพิบัติขึ้นมาเนี่ยเราจะดูแลคนที่เรารักได้ยังไง
อ่า เพราะว่ามึงเราเพิ่งเจอโควิดมา
ใช่
เออแสดงว่า
นี่สำคัญเลยนะจริงๆผมทำบ้านนี้ก่อนโควิดทำบ้านให้สามารถผลิตอาหารได้
เออใช่เมื่อกี้เราผ่านสวนมามีสวนผลิตอาหารแสดง่ว่าพึ่งตัวเองได้คือสำหรับนัดก็คือจะมีเรื่องของอาหาร
ใช อาหารผลิตน้ำได้
อ่ะ ผลิตน้ำได้
ผลิตน้ำได้
น้ำได้ด้วย
ดูดดูดขึ้นมาแล้วก็กรองแล้วมีระบบบำบัดด้วยน้ำเกลือเป็น electrochlorination
อ่า โอ้ คือมาทำบริษัทเรื่องของการบำบัดไฮโดรพลัสอ่าทำไฟฟ้าด้วย
ครับผม ด้วยด้วย ทำไฟฟ้าด้วยใช่ครับ
เอางี้ว่าพาไปดูแต่ละอย่างก่อนแล้วกันนะเอาเริ่มจากอาหารก่อนเมื่อกี้ผ่านมาแวบๆไม่รู้ว่ามึงทำอะไรปลูกอะไรไว้บ้าง
ได้ครับ ได้
อ่ะ อันนี้แปลงอะไรวะเนี่ย
ได้ อันนี้มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
หัวไชเท้าใช่ไหมนี่แตงกวา
โอ้โห
ข้างในก็จะเป็นพวกผักกินใบ
ผักกินใบ
กวางตุ้งผักกาดขาว
อ่า
อ่าแต่พวกนี้เราได้แค่วิตามิน
อ่าอ่าอ่า
ใช่ไหมเราต้องการคาร์โบไฮเดรตโปรตีนอ่านี่แหล่งโปรตีน
แหล่งโปรตีนคือ
ไข่
ไข่
ถ้ามันไม่ออกไข่ก็กินไก่
เออเฮ้ยไก่มึงจะออกแล้ว
เข้าไปเข้าไปเข้าไปวู้วู้เข้ามาเลย
มาเอาจริงเหรอให้กูเข้าเนี่ย
เอาเข้ามาดิ
เอาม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 า แต่กล้องไม่ต้องกลัวไก่ฮะ คือถ้าวันสิ้นโลกจริงกูมาบ้านมึงก่อนเลยเนี่ย เชือดไก่ก่อนเลยสัตว์
<laughs> ไม่มีอะไรกินก็นี่เลยเนี่ย
ไข่
เนี่ยโอ้ยวันหนึ่งได้เกือบสามสิบฟองจริงๆวันละฟองนะ
อ่า
แล้วข้าวโพดฝักหนึ่งต่อคนเนี่ยอยู่รอดแล้ว
นี่เรากลับมาถ่ายรถไฟฟ้าเนี่ยกูสนใจ <laughs> คือดูแนวคิดไปก่อนเดี๋ยวไปรถไฟฟ้าอ่ะอ่ะไข่อ่ะมีไข่แล้วอ่ะรอดและอาหาร
<laughs> อ่านี่ไข่เยอะแยะมีไข่รอดแล้วโปรตีนมีแล้ว
อ่ามีโปรตีน
อืมเดี๋ยวเราไปดูพืชให้พลังงานคาร์โบไฮเดรต
พืชให้พลังงาน
อืม อันนี้แหล่งพลังงานของเรา
ข้าวโพด
ข้าวโพดหวานเราต้องมีการคำนวณว่าเราต้องมีพื้นที่แปลงเท่าไหร่
อ่า
กี่แปลงกินวันละกี่ฝักที่บ้านเนี่ย
โอ้โห
สี่คนใช่ไหมเราบอกถ้าจะอยู่รอดเนี่ยคนละฝักต่อวัน
อ่า อ่า
สี่ฝักใช่ไหมแปลงหนึ่งเนี่ยปลูกได้สามสิบต้นเราก็ต้องหมุนเวียนเอาตัวฝักแก่มาทำเมล็ดพันธุ์
อ่า อ่า
หมุนเวียนไปเรื่อยๆเพื่อให้เรามีคาร์โบไฮเดรตตลอดเวลา
นี่กูกลับมาดูรถไฟฟ้าเนี่ยกูได้ความรู้เกษตรด้วย
คาร์โบไฮเดรตยังไม่พออ่ะเรามีนี่เรามีฟักทอง
อ่า
อันนี้ก็เป็นแหล่งคาร์โบที่
อ่าอ่าอ่า
ถือว่าค่อนข้างหนาแน่น
อ่าเป็นลูกนะกินมันได้คาร์โบไฮเดรต
เนาะ จริง จริงๆทั้งหมดเนี่ยเราเก็บพลังงานจากไหนรู้ป่ะ
อ่า
แสงอาทิตย์พืชเปลี่ยนแสง
อ่า
ให้กลายเป็นพลังงาน
อ่า
อันนี้เป็นกลุ่มพลังงานที่คนกินได้เพื่อให้ได้พลังงานนู่นอันนี้ถั่วฝักยาวอันนี้ก็พลังงานสูงตระกูลถั่ว
ถั่วฝักยาว อ่า อ่า
อ่าอันนี้เราครบแล้วโปรตีนคาร์โบไฮเดรต
อ่าเห็นบอกไปซื้อที่
ก็คือคนไทยเนาะ
อ่า
กินแต่ข้าวโพดอยู่ไม่ได้
เบื่อเออ
ก็กลัวลูกจะไม่มีข้าวกิน
อ่า
ก็เลยเนี่ยใกล้ๆนี่เลยเดินไปก็ถึง
อ่า
ทำนา
ซื้อกี่ไร่
ไร่ครึ่ง
พระเจ้าซื้อที่ในกรุงเทพไร่ครึ่งนะฮะกี่ล้านครับซื้อไปกี่ล้านหลายตังค์อยู่นะ
สิบ สิบล้านครับ
สิบล้านครับเพื่อมาทำนามึงดูเพื่อนกูมันสุดโต่งขนาดไหน ไอ้ prepper เนี่ยมันคือมันต้องเตรียมอะไรบ้างวะไอ้คนที่แบบเตรียมพร้อมวันสิ้นโลกมันต้องมีอะไรบ้าง
อืม อ้าวคุณคิดดูดิวันสิ้นโลกไฟฟ้าโดนตัดลงลงไฟฟ้าไม่ทำงาน
อ่า อ่า
น้ำมันมีให้เติมไหม
ไม่มี
มันไม่เหมือนในหนังนะที่ไปเจอรถปุ๊บเอ้ยมีน้ำมัน
เออ อ่า
สตาร์ทคันไหนก็ขับได้
อ่าอ่า
บ้านเราต้องผลิตไฟฟ้าได้เองผมเลยมาสนใจเรื่องแผงโซล่าโดยเราไม่ได้จ้างบริษัทนะช่วงแรกที่เราศึกษาเนี่ยโอ้แม่งโคตรแพงเลย
อ่า เออ
ห้ากิโลวัตต์สิบกิโลวัตต์เนี่ยห้าหกแสน
ห้าหกแสน
ซึ่งเราติดไม่ไหว
อันนี้ติดไปเท่าไหร่กี่บาท
หมดไปแสนกว่าบาท
แสนกว่าบาทโอ้ก็ถูกนะอันนี้คือสั่งจากออนไลน์มาเลย
ถูกกว่าถูกกว่า ถูกใช่
แล้วมันประกอบเองหาความรู้เอง
ประกอบเองประกอบเองเดี๋ยวนี้
ก็เรียนวัดอยู่แล้ว
เดี๋ยวนี้แผงประมาณสี่ร้อยวัตต์ สามพันกว่าบาท
อ๋อ อ่า
ใช่ถูกมาก
อ่าแล้วอย่างหลังคาเนี่ยก็คือติดโซลาร์เซลล์กี่แผง
ก็ตอนนี้เรามีอยู่ประมาณสักแปดกิโลวัตต์
แปดกิโลวัตต์
อ่าแปดกิโลวัตต์ก็จริงๆก็พอเลี้ยงบ้านหลังเล็กๆได้หลังหนึ่งเลยซึ่งบ้านจริงบ้านเราหลังไม่ใหญ่โรงจอดรถเราเองก็เป็นสี่ร้อยวัตต์เนี่ยทั้งหมดหกแผงซึ่งจริงๆพลังงานตรงนี้เรามาใช้กับรถได้ด้วย
อ๋อ ถ้าสำหรับเรื่องของความประหยัดเนี่ยค่าไฟ
อืม
ตอนที่ยังไม่มีรถไฟฟ้าแล้วมามีรถไฟฟ้าเนี่ยค่าไฟเพิ่มขึ้นเท่าไหร่
เดือนหนึ่งประมาณ สองพัน
เดือนหนึ่งเนี่ยขับกี่กิโล
ประมาณสัก สามสี่ พันโล
สามสี่พันโล
ใช่
ก็แสดงว่าตกโลละห้าสิบตังค์
ห้าสิบตังค์ใช่จากน้ำมันเนี่ยลิตรละปกติขับฮุนได
อ่าฮุนได เอช วัน
สี่ห้าบาทนู่นน่ะโลนึงอ่ะใช่ใช่
สี่ห้าบาทโลหนึ่งเดือนหนึ่งกี่บาท
น้ำมันเป็นหมื่น
หมื่น
เป็นหมื่น
เหลือเดือนละสองพัน
เห <laughs> ลือเดือนละสองพัน
ก็ save ไปแล้วแปดพัน
ใช่
อ่าก็คือเนี้ยค่าไฟแต่ว่าค่าไฟเพิ่มขึ้นสองพัน
ถูกต้อง
อ่าตอนนี้ปิดโซลาร์เซลล์เนี่ย
ครับ
ค่าไฟอยู่เท่าไหร่เดือนหนึ่ง
ประมาณหมื่นหนึ่ง
แล้วตอนนี้ถ้าติดแล้วเนี่ยมันช่วยลดไปเท่าไหร่
ตอนนี้รวมชาร์จรถรวมอะไรทุกอย่างแล้วเหลือเดือนละหกพันเอง
หกพัน
ใช่
โอ้โห
ประหยัดได้เลยเดือนสี่พัน
หกพัน จริงๆไม่ต้องไปมองว่าติดเพื่อเอาไปขายการไฟฟ้าเพื่ออยู่เองได้
อยู่เองของผมทำเป็นระบบ off grid หมดไม่ได้ยุ่งกับการไฟฟ้าเลย
ปุ้มเปิดอะไรขึ้นมาคืออยู่ได้ในเมือง
อืมอยู่ได้อยู่ได้
เพราะน้ำก็ผลิตได้แยกได้
น้ำผลิตได้อาหารผลิตได้
โอ้นี่เป็นไงฮะหลักคิดของคนที่เป็น prepper จริงๆคือการซ้อมเตรียมพร้อมสำคัญนะ
ใช่ใช่
เอออย่างคนญี่ปุ่นเองเรื่องการซ้อมภัยพิบัติอะไรก็สำคัญแต่ไอการที่จะเตรียมพร้อมเพื่อวันสิ้นโลกเนี่ยฝั่งอเมริกาจะเห็นเยอะฝั่งเออ
จะเห็นเยอะใช่แต่จริงๆมันมีโอกาสอย่างโควิดเนี่ยคนแตกตื่นกันไปซื้ออาหารกักตุนเราเราใช้ชีวิตตามปกติ
ถามหน่อยในช่วงโควิดนี่ใช้วันกี่บาท
ไม่ได้ใช้ตังค์เพราะเราใช้ทรัพยากรที่เราผลิตได้ในบ้านแล้วเหลือจากที่เรารับประทานเนี่ยเราก็แบ่งปันให้คนอื่นแล้วก็ขายให้เพื่อนฝูงเพื่อนบ้าน
อ่า เดี๋ยวอยากไปดูอันหนึ่งที่เมื่อกี้นั้นเล่าให้ฟังว่าเอาความรู้เรื่องของเอา engineering เนาะเรามาใช้ในชีวิตประจำวันเราเรียน
ครับ
engineer มาอย่างเอาพลังงานจากความร้อนของแอร์เอามาลงสระว่ายน้ำนอกจากระบายความร้อนของแอร์ของคอมเพรสเซอร์แล้วเอามาทำให้เป็นน้ำอุ่นอีก
ครับ ครับ ถูกต้อง ใช่ ถูกห้องเล่นลูกแอร์ก็เย็นพอเล่นเสร็จกระโดดลงน้ำน้ำก็อุ่น
อ่า อ่า น้ำก็อุ่นเฮ้ยพาไปดูหน่อยอยากเห็นอยากเห็นไป
ไปไปไปดูกันไปดูกันนี่เด็กกำลังเล่นอยู่เลย
เออ คึกคักมากเลยฮะ
อ่านี่สระสำหรับเด็กๆเนาะ
พระเจ้า
โซนนี้จะเป็นโซน kids club เป็นโซนห้องของเด็กอ่าทำให้ลูกเล่นก็หลังนี้
อ่า
operate ด้วยโซล่าหมด ทั้งแอร์ทั้งไฟฟ้า อ่าตรงนี้คือระบบในการทำให้สระเรากลายเป็นออนเซ็น
อ่า
โดยพลังงานที่ใช้
เออ
เป็นศูนย์เลย คือถ้าคนอยากได้สระน้ำอุ่นเนี่ยลงทุนเยอะมากค่าไฟเนี่ย
อ่า
แต่เราคิดว่ากลางวันเนี่ยเราเปิดแอร์
อ่า
อยู่แล้ว
อ่า
แล้วพลังงานความร้อนที่เหลือจากแอร์เนี่ยทิ้งไปในอากาศ
อืม
ซึ่งศูนย์เปล่าเราเลยสร้างระบบ condensing unit ขึ้นมาใหม่โดยใช้คอยไทเทเนียมเพราะว่าน้ำในสระเนี่ยก็มีระบบ electrochlorination เพื่อไม่ให้น้ำมันเน่าอะเนาะ
อืมอืม อ่า พอ อ่าอ่า
มันมีเรื่องการกัดกร่อน
การกัดกร่อนของคลอรีนอ่า
อ่าใช่แล้วก็ใช้ตัวคอยไทเทเนียมเนี่ยเป็นตัวแลกเปลี่ยนโดยเราโมแอร์ที่เราใช้อยู่เนี่ยนะ
อ่าแทนที่ระบายด้วยพัดลม
จาก ถูกที่ใช้ fan coil ตรงนี้
นี่พัดลมปิดแล้วฮะ
อ่าพัดลมไม่ทำงาน
พัดลมไม่ทำงานจริงๆ
ทำงานในคอมเพรสเซอร์
เนี่ยดูเด็กไม่พัดเลย
คืออยู่ปกติเนี่ยเหมือนเอ้ยแอร์เปิดปะเนี่ย
เออเออไม่พัดเลย
จริงๆแอร์เปิดแต่พัดลมไม่ทำงาน
แต่รอเย็นด้วยน้ำ
ใช่แต่สิ่งที่ทำงานคือปั๊ม
อ่า
อ่าปั๊มทำงานแทนปั๊มดูดน้ำมาอ่าอันนี้ปั๊มเรานี่ปั๊มทำงานเห็นไหม
ปั๊ม อ่า
ปั๊มทำงานอันนี้ปั๊มก็ซับซ้อนนะเราใส่เซลล์ไทเทเนียมเข้าไปเพื่อทำให้น้ำไม่เน่า
อ่า อ่า
เนาะ จากนั้นปั๊มดูดน้ำมาเข้าไปในคอยเพื่อดึงความร้อนความร้อนที่แอร์เนี่ยเอามาทิ้งข้างนอก
อ่า อ่าเอามาเป็น
แทนที่จะทิ้งไปอากาศ
อ่า
ทิ้งไปในน้ำแทน
ทิ้งไปน้ำให้น้ำอุ่น
และน้ำเนี่ย return กลับเข้าไปในสระ
โอ้
circulate อยู่อย่างนี้ใช
พระเจ้า
่
ดีฮะชอบชอบชอบจะได้ไม่เหลืออะไรสูญเปล่าเนาะ
พลังงานเราไม่สูญเปล่าจริงๆ
เออว่ะ
เพราะว่ากว่าเราจะได้มาสักกิโลวัตต์เนี่ยมันก็ยากลำบากใช่ไหม
เออหลายตังค์เสียหลายตังค์เลยครับ
ถูกต้องถูกต้องเราต้อง recovery กลับมาให้หมดอ่านี่เป็น
ทีนี้เดี๋ยวอยากให้พาไปดูไอ้นี่หน่อยว่าโซล่าเซลล์อ่ะถ้าจะซื้อมาประกอบอ่ะ
ครับ
มันมีส่วนไหนบ้างที่ต้องติดเพิ่มอะไรอยากให้รายละเอียดนิดนึงเผื่อคนอยากจะไปซื้อตามไง
ได้เลยได้เลย
อ่า นี่เปลือกไข่ไว้ขนาดนี้นี่ซื้อเอาทำอะไร
อันนี้คือพลังงาน
อ๋อพลังงาน
เปลือกไข่เนี่ยมันแคลเซียม
เออเอาไปทำอะไรปุ๋ย
เอาไปตำแล้วก็ไปโรยต้นไม้พลังงานทุกอย่างเนี่ยต้องถูก
เอาไปตำ
recovery กลับไป
นี่ถ้าวันนี้กูกินไข่ได้ขนาดนี้นะวันหนึ่งเนี่ยกูโดบมากเลยเนี่ยฟิตเลยปึ้งปัง อ่ะเดี๋ยวไปดูระบบไฟฟ้ากัน
โอเค ตัวสำคัญเลยที่ขาดไม่ได้อยู่ข้างบน
นี่ก็คือชุดระบบไฟฟ้าของโซลาร์เซลล์
ใช่ของโซลาร์เซลล์
ก็คือชุดแผงโซลาร์เซลล์ปุ๊บ
จากกระแสตรงที่มาจากแผงจาก
อ่า
พีวี
อ่า
เนาะ
อ่า
เราต้องเข้าตัวสำคัญเลยนี่คือหัวใจของระบบเราคืออินเวอร์เตอร์
อ๋อ
ซึ่งจริงๆในท้องตลาดเนี่ยมีอินเวอร์เตอร์หลายรูปแบบ มี grid tie off grid อะไรอย่างนี้ ซึ่งตัวที่ฉลาดที่สุดและดีที่สุดในตลาดตอนนี้จะเป็นตัวไฮบริด
มันก็คือแปลงจากไฟโซลาร์เซลล์เนี่ยมาเป็น เอซี
ถูกต้อง เปลี่ยนจาก ดี ซี กระแสตรงมาเป็น
อ่า
เอ ซี เพื่อ
ก็คือบ้านเราเป็นกระแสสลับ
ใช่เพื่อใช้ในบ้านแต่ว่าไฮบริดเนี่ยมันจะฉลาดกว่าก็คือมันสามารถเอาไฟบ้านมาร่วมด้วยได้ในกรณีที่ไฟจากแผงไม่พอหรือเช่นแดดอ่อนวันไหนฝนตกมันก็จะเอาจากการไฟฟ้ามาเติมแต่มันจะไม่จ่ายกลับเข้าไปที่การไฟฟ้าอันนี้เป็น
อ่า เออ อ่า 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 อ่าอ่าอ่า
off grid อันนี้เป็น
ขีดก็คือก็คือเอามาใช้ในบ้านอย่างเดียว
off grid เอาไม่ใช่ในบ้านอย่างเดียว
อ่าแต่ว่าเอาไฟมาเติมเพื่อสนับสนุนในบ้านแทนอ่า
ใช่ครับ ถูกต้อง balance ให้ load เหมาะสม ซึ่งสามารถใส่แบตเตอรี่ได้ด้วย
โอ
ผมใส่แบตเตอรี่ไปชุดใหญ่เลย
้ นี่แบตเตอรี่ด้วย
มีก็
และนี่อะไรตู้อะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อันนี้ control ไม่มีอะไรระบบควบคุมใช่ควบคุมไฟฟ้า
อ๋อ controller อ๋อควบคุมเฉยๆแต่หลักๆก็คือตู้ไอ้ตู้นี้น่าจะแพงอันเนี้ย
ตัวนี้ตัวแพงสุดก็คือเป็นหัวใจของขบวนการเลยทั้งหมด
อ่ะอย่างเมื่อกี้เริ่มจากแผงแผงเท่าไหร่นะแผง
แผงตกแผงละประมาณ
กี่วัตต์นะ
สี่ร้อย วัตต์เดี๋ยวนี้ประมาณ สามพัน กว่าบาท
สามพันกว่าบาท
ใช่ สามพันกว่าบาท
แล้วตัวเนี้ย
ตัวนี้อินเวอร์เตอร์ก็ประมาณ สี่ห้าหมื่น
ไอ้ตู้นี้นะมันรับได้ เจ็ดพันวัตต์
อ่าเจ็ดพัน วัตต์
อ่าแผงละสี่ร้อยวัตต์
อ่า ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
นับคำนวณก่อนก็เท่ากับว่าสิบก็ สี่พัน
ใช่
อ่าถ้าสิบแผงยี่สิบก็ แปดพันอ่าอ่าก็ประมาณสิบกว่าแปด
ประมาณนั้นประมาณนั้น
สิบแปดแผง
ประมาณนั้นประมาณนั้นสิบแปดแผง
อ่าอ่าอ่าโอ้
ซึ่งเยอะพอสำหรับบ้านที่อยู่หนึ่งครอบครัว
ครอบครัวเล็กๆอ่าพ่อแม่ลูกอ่า
อ่า เปิดแอร์ได้ เปิดตู้เย็นได้
อ่า
มีปั๊มทุกอย่าง อยู่แบบปกติเลย
มีรถไฟฟ้าคันนึง
แล้วก็ชาร์จรถไฟฟ้าได้ด้วย
จ้า
ในวันที่ลูกไปโรงเรียน
อ่า
เราไม่ได้ใช้ไฟกลางวัน เราก็ชาร์จรถ ส่วนตอนกลางคืนไม่มีแดด ทำยังไง
เอออ่า
ต้องมีแบตเตอรี่
ต้องมีแบตเตอรี่อ่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหัวใจ
อ่ะแบตเตอรี่อยู่ไหนฮะ
อยู่ในนี้ครับ อ่านี่แบตเตอรี่ของเราท่าแดนนี
โอ้
่
แบตเตอรี่เยอะมาก
อันนี้จะหนักหน่อยเพราะว่า
เออแบตเตอรี่มันตัวแพงอยู่แล้ว
แบตเตอรี่ Deep Cycle ในราคา จริงๆก็คือถูก ถูกลงเยอะแล้ว
อ่า
แต่ว่าก็ถือเป็นต้นทุนหลัก จริงๆแพงกับแผงอีก
อ่า เออใช่
หมดหมดเนี่ยร่วม ร่วมแสน
ก็เหมือนรถไฟฟ้าแบตเตอรี่แพงสุด
ใช่ใช่ครับ
หมดนี่รวมแสน
ร่วมแสน ร่วมแสน
อ่า
แต่คือสามารถเก็บพลังงานให้บ้านเราอยู่ได้กลางคืน
ทั้งคืนเลย
ทั้งคืนเลย
ไอ้นี้แบตลูกละเท่าไหร่กี่โวลต์
เปิดแอร์ทั้งคืน ลูกละ สิบสอง โวลต์ แต่เป็น
อ่า
Deep Cycle ตัวนี้น่าจะ สองร้อยห้าสิบ แอมป์อาว
คือยังไงวะแอมเอา
เรา เป็นความสามารถในการจุไฟ
อ่า
ใช่
อ่าอ่าอ่า
มีทั้งหมด แปด ลูก
แปดลูก
อ่าลูกหนึ่งก็หมื่น หมื่น หมื่นสอง หมื่นสาม
หมื่นสองหมื่นสามแปดลูกโอ้ก็ก็แสน
ประมาณนั้นแปดลูกก็ซัดไปเป็นแสน ประมาณแสน หลักแสน
โอ
ใช่ หลักแสน ก็จะหนักที่แบตนิดนึง
้
แต่จำเป็นไหม
อื ม
จำเป็น
อืม
เพราะว่าถ้าเราไม่มีแบต แล้วเกิดการไฟฟ้าตัดโรงไฟฟ้าไม่มี
อ่าแล้วอยู่ไม่ได้อีก
เกิดภัยพิบัติอยู่ไม่ได้ กลางคืนลำบากเลยทีนี้ แสงสว่างก็ไม่มี
อ๋อ นี่นะฮะ concept นะ Pepper concept คือทุกอย่างต้องอยู่ได้ด้วยตัวเองมันก็เหมือนระบบไฟสำรองอ่ะอ่าไอเพียงแต่ว่าอันนี้มีผลิตไฟด้วยผลิตอาหารด้วยแล้วก็มีตัวสำรอง
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง ผลิตไฟด้วย ตัวสำรองเก็บไฟด้วย
คือมึงอยู่ได้จริงๆฮะไม่เป็นไรฮะกูมีทางรอดนะถ้าทำไม่ทันกูก็มาอยู่บ้านมึง อันนี้นี่สั่งมาออนไลน์ทั้งหมด
สั่งออนไลน์หมดเลย สิบเอ็ด สิบเอ็ด นี่รีบกดอย่างไวเลย
รีบกดอย่างไวนะฮะรัวนะ
<laughs> สั่งแผงมาสะสมไว้ก่อน
อ่าของถูก
อ่าเราค่อยๆเติม เราค่อยๆเติมไปเรื่อยๆใช่
อ่าอ๋อสั่งมาแล้วประกอบแล้วมันเรียนรู้
แล้วก็ประกอบเอง
เรียนรู้จากไหนอะประกอบวิธี ประกอบ
YouTube YouTube ดูใน YouTube ใช่ครับ YouTube
อ๋อเปิด YouTube เอาเดี๋ยวนี้ YouTube มีหมดนะฮะ
มีหมดทุกอย่าง
เอออยากรู้อะไร search YouTube
Search YouTube ใช่
พระเจ้า YouTube เป็น Search Engine เบอร์สองไว้เรียบร้อยรองจาก Google นะฮะ
ใช่ครับ ทั้งหมดนี้แหละ เราสามารถสร้างโรงไฟฟ้าของเราเอง
อ่า
งบประมาณรวมๆแล้วก็สักประมาณ สองแสน
ประมาณสองแสน
ประมาณ สองแสน
โอ้ก็คุ้มนะที่แบบมันอยู่ได้ตัวเอง
โอ้ยถูกกว่า ถูกกว่าจ้างคนอื่นมาทำเยอะ
ห้าแสนก็สรุปนะจริงๆชอบคอนเซปต์เนาะเพราะว่าวันนี้เราพูดถึงเราตื่นมาไม่ต้องเอาแค่เตรียมวันสิ้นโลกอะ่ะวันนี้เราพูดถึงแค่ประหยัดเงินในกระเป๋าเพราะเมื่อ่กี้ชอบตรงที่ว่านั้นบอกว่าเออวันนี้ตื่นตื่นมาเนี่ยค่าใช้จ่ายมีนัดไม่ใช่ไม่มีตังค์นะมีตังค์ทำธุรกิจนะครับธุรกิจที่เป็นเฉพาะมากด้านเฉพาะด้านไทเทเนียมเลยนะแล้วเขาแค่มองว่าเฮ้ยถ้าวันนี้เราตื่นมามันมีค่าใช้จ่ายมารออยู่แล้วอ่ะค่าน้ำ
ครับผม ใช ครับ ครับ ถูก ถูก
ค่าไฟค่ากินอ่ะเราไม่รู้ว่าในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น
ครับ
อยู่ๆเนี่ยเกิดโรคระบาดใครจะรู้ว่าไม่มีระบาดรอบสอง
ใช่
ถ้าถ้าวันนี้เราทำให้แบบว่าเราสามารถอยู่ได้โดยค่าใช้จ่ายเราถูกต้นทุนชีวิตเราถูกลง
ครับ
เนาะระหว่างรายได้กับค่าใช้จ่าย
ถูกต้อง
วันนี้รายได้เราลดลงแต่ถ้าค่าใช้จ่ายเรายังเท่าเดิมมันอยู่ไม่ได้
ครับ อยู่ไม่ได้ใช่
เออแต่ถ้าวันนี้เราลดค่าใช้จ่ายได้เราพึ่งตัวเองได้มากที่สุดเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่น่าคิดนะฮะเราคิดว่าเราทำตรงนี้เพื่อเราจะอยู่ได้ลดค่าใช้จ่ายได้
ถูก ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง
ครับก็เอาเป็นว่าสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะเอาลองไปทำเองอยากจะทำโซล่าเซลล์ประหยัดค่าไฟก็สามารถทำเองได้เดี๋ยวจะใส่ลิงก์เดี๋ยวให้นัดส่งลิงก์ให้เผื่อใครอยากไปดูเอามาติดตั้งก็ขอคำแนะนำหน่อยนะฮะ
ได้ครับได้เลยครับ
ส่วนคลิป YouTube ก็ไปดูเอานะครับก็วันนี้เอามาฝากประมาณนี้แล้วกันนะครับเป็นไอเดียของเพื่อนผมเองแล้วผมรู้สึกว่าชอบนะฮะก็ถ้าใครมีความเห็นก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยนะฮะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด
ครับผม
sub สับกระดิ่งให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวให้เพื่อนพาไปโดนดูด้านรอบๆหน่อย
ได้เลย
ไปเจอกันฮะ
บ๊ายบาย